เอานั้นไหม
ใหม่ไง
เอานั้นไหม
ดิวใหม่
เอาเร็วๆให้ครั้งสุดท้าย
เอานั้นไหม
อะไรอ่ะ
อันนั้นน่ะไอ้ไอ้นี่มัน
อย่าเสียเวลากับเฟรมเลยเร็วๆ
มันต่ำไปมันต่ำไป
อย่าว่าแฟนได้ปะ
ไว้
ดีชายดิ ไป
แฟนมัน
สวยนั่นแหละสวย
พี่ต้นอย่า
เอ้ ลงมาลงมาหนึ่งน้ำหนึ่ง
ลมมันพัดเฉยๆลมมันพัดเฉยๆใช่ไหม
ลม
เออความจริงมันข้ามแล้ว
ลมมันมาเฉยๆลมมันมาเฉยๆ
แล้วมันก็จะเฉย
เออ
เอ้ชนะ
ขยับมันลงมาขยับมันลงมา
ลูกยังไม่ตกพื้น
เอ้ยแพ้
เฮ้ย
ขนาดนี้ละ
Get out
แต่ว่าเราทีมเวิร์ก
เอา Tao
อะไรเขามาต่อก่อนเดี๋ยวก็
ยัง
ตีแบบไม่เป็นน่ะ
ฟาดหน้าให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหัดตีไปได้
แพรวาเร็ว
ไปไปอยู่เอาไปอยู่กล้องหลัง
แกอยู่ข้างหลัง
แดงเสิร์ฟ ไปไป
ฝั่งนี้เสียเปรียบเนี่ย
ไปมันต้านลงไหม
ไฟเข้าหน้า
ออก เอ้า โอ้ยหนึ่งศูนย์
มันมีลมอ่ะไม่แฟร์เลย
มีชื่อทีมไหมอ่ะ
มีทีมสาวสวยทีมเราอะ
ชื่อทีมอะไร
เอาดิ
เล่นอยู่สองคนเหรอ
ทีมอะไรดี
เออช่วยเคลียร์ด้วย
เอว เท่าไหร่ละเอาเออ
หนึ่งเท่า
ทีมอะไรดี
นาน
แพ้
สองหนึ่ง
อุตส่าห์ไว้ไว้ใจ ทีม
อะคือ
เอาใหม่เอาใหม่
อย่างอ่ะ
เอาชื่อทีมซอง
สามหนึ่ง
พี่ตีออกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตรงไหนคือเล่นออกอะ
ข้างนี้ตีไม่ถนัดอะ
โอ้ย
ออก
ตรงไหนคือ
สาม
เฟรม
เล่นออกเคี้ยวนี่เหรอ
สอง
ติดที่เฟรม
ออก
เขียวออกนะไม่ต้องรับเขียวออก
เขียวออกเมื่อกี้ก็
รับเถอะมันถึง
เคี้ยวออกไปไหม
มันถึงได้มันถึง
เจมส์
เคี้ยวออก
ออกถึงต้นไม้นะต้นไม้ถึงออกนะเขตต้นไม้ถึงจะออกนะ
แล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้ถึงพี่ไง เนี่ยตรงเก้าอี้เนี่ย
สามเท่า
สามเท่า จะตีกอล์ฟได้ไงน้อง สวย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ข้ามไหม
อย่าพลาดพิงกรรมการดิวะ
เมื่อกี้ข้ามป่ะ
อ่ะไม่ข้ามไม่ข้ามไง
ไม่ข้ามสี่สามแดงดำ
เฮ้ยจอยนำดิ เขาอะตีไม่ข้าม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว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 
อะไร
อย่ากาก
ลูกสุดท้าย
อย่ากาดอย่ากาด
แพ้
เอ้ย
อ๋อมันเลยเลยพี่ไป
เอา แล้วเราทีมทีมอะไร
อ๋อ
ให้ทีมนี้ทีมนี้
เท่า เท่าเหอะ
เท่าดิเท่าใช่
เอา
ดีวะไม่
จะบ้าเหรอจะเท่ายังไงล่ะ
เข้าไงล่ะเอาหาเรื่องนี่หว่าเฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
เอายายตีเปล่า
แหลมไม่ตีดิ
ดีดีเดี๋ยว
ทีมอันธพาล
ชื่อทีมว่าชื่อทีมอะไร
บุ๋ยกาก
ทีมบุ๋ย
ทีมบุ๋ย
ฟังแก้วก่อนนะไอ้เฟรม
เราทีมอะไรแพรวะ
อ่อยให้อ่อยให้
ฮะ
อ่อนไม่ใช่อ่อย
อันนี้ทีมผสมป่ะ
ถ้ามันแตกขึ้นมานะ
อันนี้คู่คู่คู่ชายป่ะ
เฮ้ย
ใช่เรามาจับเปิดประตู
ไม่ไม่ใช่คู่ผสมไง
จับมือก่อนนะ
ไว้
ไม่
เออเจมส์เปิดประตูไว้
เจ๊เปิดประตูไว้ร้อน
จับมือพี่แพลว
สองข้างเลย
เอ้ยอย่าลีลา
น้ำใจนักกีฬาครับจับมือ
ขอขอเตือนไว้นะ
ให้ฝั่งแพ้ให้ฝั่งนู้นเขาเสิร์ฟ
ขอเตือนไว้ก่อน
ให้ฝั่งนู้นเขาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟ
เถอะ อ่ะเถอะขอเตือนก่อน ขอเตือนก่อนอย่าเล่นกับโซฮาน
เอาพี่แพลวโยนมาเลยพี่
คนขอนแก่นตีแบดเก่งนะจะบอกให้
อ้า
นั่นไง
เฟรมเลย
หนึ่งศูนย์
ยางยางเสริมไม่นับ
เอามาเอามาเอามา
โอ้ยเย็นมากเลยอ่ะสบายอ่ะ
โอ้ยอย่าแหลม
หนึ่งศูนย์
ไม่แหลม
หนึ่งศูนย์
ตาย
ที่รักเก่งสุดเว้ย
อะไรแหวะ
จริงๆไม่อยากจะพูด ผมจะชนะแล้วเพราะพี่มีตีพลาด
โอ๊ย
เกมไม่พลาดมากที่มันรู้ไปเจม
สองศูนย์
เฟรมอยาก
ไม่อยากเลยแถวลูกออกนะ
ลมมันพัดเมื่อกี้มันเลย
สามศูนย์สี่หนึ่งห้าเกม
ที่จังหวะ
เฟรมเฟรมออกไปยืนข้างหลังดิพี่แพรยืนข้างหน้า
คนขอนแก่น
เฮ้ยอะแพ้
เฮ้ย
เสิร์ฟใหม่เสิร์ฟใหม่มันเอาใหม่
ถ้าเสิร์ฟแบบนี้นะ
เสิร์ฟแบบนี้ไม่นับ
สามศูนย์สี่หนึ่ง
ทีมขอนแก่น
อะ
เรียกทีม
เสื้อเพคาม
สาวสวย
แต่ต้องตั้งชื่อทีมตั้งชื่อทีมนี่ทีมอะไรนี่
สาวหุ่นเป๊ะ
สาวหุ่นเป๊ะ
นี่ทีมอะไรนี่ทีมอะไร
เดี๋ยวคิดก่อนคิดชื่อทีมไป
ไอ้เหี้ย
นี่ทีมอะไร
คิดไม่ออก
สาวหุ่นเป๊ะ
สาวหุ่นเป๊ะ
นี่ทีมอะไร
บุ้ย
ทีมเหลือทีมอะไรนี่
ทีมนี้ก่อนทีมฟาง
เอาทีมเอาทีมทีมโบย
โบย
โบย
แล้วริมลาซอลาซอ
โอ้ยคิดอ่ะเร็วๆเหอะเร็ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วอย่ามัวแต่ลีลา
บุ้ยบุ้ยบุ้ย
เฟรมพูดแป๊กอ่ะ
สามศูนย์
ห้าถ้าสวยเชีย
ตายเถอะ
ห้าถ้าสวยเชีย
ออก
ๆไป
เอา
เอ้า
จะไปนับแต้ม
ทำไมอ่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์สี่หนึ่งห้าเกม
เอาทำไม
เสิร์ฟเสียสองครั้งไง
สามศูนย์
ทำไมเอาทำไม โอ้ยอาบน้ำแล้วเต่าแฉะหมด
น้ำคุณออก
ใช่
เลยอ่ะ
มานี่มานี่
ครับ
ไม่ได้ทำ
อย่าเถียงกรรมการ
ไม่ไม่กรรมการอธิบายให้ฟังเลย
นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทีมต้นแบบนะ
ผมบอกแล้วตีดีๆพี่
อะไรทีมต้นแบบทีมแชมป์อยู่นี่ทีมแชมป์อยู่นี่
นี่ แชมป์บ้าเลยออกขนาดนั้น
พี่แหม
เอาเลย
ฉันเกลียดเธอ
แพรวาเร็วๆ
เฟรมเอ้ย
ช้าไปลูก
นี่แน่
สวยงาม
หมดแรกกับพี่ Kacha
อ่า
เฮ้
เอากำลังหาลูกแบดอยู่
ศูนย์หนึ่ง
ร้อยเอ็ด
อยู่ไหนอะ
โอ้ย
ศูนย์หนึ่ง
มันอยู่ตรงยอดอ่ะ ต้องปีนแล้วล่ะ
โอ้ยพี่หนูหาไม่เจออ่ะ
ฮะ
บ้าให้ยายปีนเก็บมะพร้าวไป
เอายายยาย
ไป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 ลูกใหม่ลูกใหม่ได้แล้วไป
เอาลิงลิงลิง
ยาย
ตีต่อ
ต้นไม้
ชิมเก็บลูกแบด
ตีต่อ
เฮ้ยนี่ไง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 ไอ้
เอา
เฮ้ยต้นไม้จะหัก
เจอแล้วอย่าขยำอย่าขยม
อย่ายำ
อย่าขยม
จะไปยมต้นไม้
เอาเล่นให้มันพังเป็นลูกๆไปดีกว่า
จะไปขยมทำไมเออให้มันทำให้ลูกๆไปดีกว่า
เอาเสิร์ฟใหม่ทีมนู้นอะ
แล้วหยิบขึ้นมา
นำแล้วหนึ่งศูนย์
อะไร
น้ำชาร์จ
เฮ้ย ลูกพี่เจมส์สั่งให้หยิบขึ้นมา
เมื่อกี้ตีติดต้นไม้ดิ
ใครตีเสือ
เอาดู
ดู
แพ้
อีกขึ้นมาอีกขึ้นมาไปของมัน
เฮ้ยทำไมมันพังเร็วจังอ่ะ
เออนะเร็วๆอย่ามัวแต่
กรรมการ
กรรมกรหรือเปล่า
หุ้ย
ร้อย
แต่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 
พี่ครับเขาหลังอะ
หนึ่งเท่าหนึ่ง
เรียกนิดนึง
แต่แต่แต่
เท่า
งั้นพี่ไม่ทัน
แต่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 
หนึ่งเท่าแล้ว
พี่
แต่แต่
หนึ่งเท่าแล้ว
แถว
สองสาวหุ่นเป๊ะ
แพ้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 
พี่แถวตีมั่วมากเลยเมื่อกี้
เหรอ
อ่
พี่เรามีทีม
เมื่อกี้
า
ใหม่เว้ย
ได้
สองหนึ่ง
ตั้งชื่อทีมกันคู่แรก
ไม่เอา
สิบเอ็ดรอดอ
เอาเฟรม
สิบเอ็ดรอดอ
ว้า
อ้าวสามหนึ่ง
เฮ้ย
เกม
แพ้ไปยืนระวังนะ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยแพ้เอาเลย
แอดแอด
ยืนยืนหลังๆหน่อย
แอดแอด
ปล่อย
ช้าไป
นี่แน่
สวยงาม
อ้าว
สี่หนึ่ง
อ่าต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 า
กาก
อะไรวะ
สามศูนย์สี่หนึ่งเฮ้ยสี่หนึ่งแล้วเกม
โหเสียชื่อหมดเลยอ่ะ
จะบ้าเหรอตีหนึ่งจะสี่จะเกมได้ไงล่ะ
พูดเสียชื่ออ่ะ
ก็สามศูนย์สี่หนึ่งห้าเกมใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่สามสามหนึ่งห้า
เอ้ ย มาตาเรา
ไปไปไปอย่าเกะกะเฟรม
อะไร
อ่าให้โอกาสแชมป์
เฟรม
เราเสิร์ฟดีกว่า
อีกลูกหนึ่ง
เพย์ออฟเปล่า
แล้วเลยอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยแพรวารับดีๆ
สี่หนึ่ง
อ่า
จะเสิร์ฟกลับหลังให้ดู
เอามาเป็นกรรมการเถอะ
เฮ้ยอย่าอย่าขึ้นไป
มา
มาทีมทีมอะไรเนี่ย
มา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 
ลงไปลงไป
ชื่อทีมว่า
มันจะหัก
เหยินหยาง
Red Label
ไป
แดง
เลด
ฮะ
เลด
มันจะหัก
เฮ้ย
เลดแรงงาน
ทีมนั้น Red Label
แรงงาน
นั่นมันเลเบอร์
แดงไงไง
เลด
แดง
เขา
ใช่ป่ะ
แรงงาน
เลเบล
นี่กรีนแล้วกัน
เราไว้เลเบล
ฮะกรีนกรีน
เราขาว
โอ้ยเขากรีนอ่ะ
เกลียวเกรียน
เนี่ย Green Label พี่
กรีน
เต๋า
สาว
เอ้หนึ่งศูนย์นี่แค่นี้นำไปก่อนแล้วนี่
มันก็ตีได้แค่ครั้งเดียวนี่
ไม่มีอะไรหมด โอ้ยลุกไม่ไหว
โอ้ยเข้าเบาๆหนึ่งเนี่ยเฟรม
ตา สวย ตาไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลูกหยอด
เฮ้ยพี่ต้นอย่ายอมดิ
หยอดโดยไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้มันเตี้ยไป
ใครเสิร์ฟ
ตีลึกตีลึกตีลึกหนูไม่ได้ตั้งใจหยอด
พี่เสิร์ฟมันจะพอดีเลย
โอ้ย
หนูไม่ได้เสิร์ฟไม้เสิร์ฟไม้
เติมใหม่ครับ
เสิร์ฟไปไหนวะ
ไม่ในตอนต้องสูงสูง
เสิร์ฟดีกว่าแกเสิร์ฟดีกว่า
ร้อน
วันหลังไปตีในน้ำอ่ะ
แต่ก็เอา
เอา
เต๋าไป
โอ้ลูกยิงสวัสดออกปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ
ออกปะเนี่ย
ออก
ออกดิ
ออกต้นไม้
ตีอย่างนั้นรับไม่ได้ก็ถือว่าออก
เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
สามหนึ่งแล้วเหรอ
คำหนึ่งแล้วเหรอ
เราแฉะเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่ขึ้นหน้าหน่อยจัดการให้
เจมส์ ช้าไป ไป ช้าไป
ต่อไป
ลูกหยอดช้าไป
พี่ต้นจัดการพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
ช้าไป
เกม
เดี๋ยวฉันพลาดเองฉันพลาดเอง
ไม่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 สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ยัง
เดี๋ยวฉันพลาดเองฉันพลาดเอง
ยังยังห้ามพลาดเรา
เอาละครับสำหรับลูกนี้นะครับน้อง Kacha ก็เป็นคนเสิร์ฟเอาเสิร์ฟไปแล้วครับต้นรับครับเอา Kacha รับเอา
เอ้ยออกดิ
ออกสี่สอง
ออกเลยครับทีนี้ เสียลูกโง่เข้าไปเลย
สองสี่
เอาละครับต้นครับโอ้โหเอา
บาย
เอา
Game over
เฮ้ย
ยัง
ยางยางยาง
ยัง
ไม่อยากเกลียนเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไป
เจม
ใจเย็นใจเย็นที่เขาโอ้ย
ว้า
พี่ Tao
ครั้งนี้ไม่อ่อยแล้วนะ
พี่ Tao น่าสงสาร
โอ้ยตะกี้ถ้ากดเน้นๆก็ลงแล้วอ่ะ
แดงแรงงานชนะ
นางนางงานกับที่ทำอะไรคะ
บุ้ย
ทีมอะไร
บุย
ทีมอะไร
บุ้ยบุ้ย
ทีมบุย
เราทีมอะไรเราทีมอะไร
บวย
เราทีมโบย
ทีมว่าว
นะ
ทีมว่าว
เพราะว่าเราทีมเป๊ะเวอร์ แต่คุณเป๊ะนั่นแหละเป๊ะแล้ว
โอ้เสิร์ฟแล้วลูกนี้
แบบเล่นไม่เป็น
อยากเห็นได้ชัด
เล่นไม่เป็นอย่างเห็น
ทำเอาผู้ร่วมทีมเสียสูญเลย
ภาคภาค
นี่นี่คือการนี่คือการบ่งบอกได้ชัดว่าน้องเฟรมไม่มีทักษะทางด้านตีแบดเลยค่ะ
เฮ้ยอย่าแหลมแหลมแหลมเก่งมาก
เอ้า
ออก
เฮ้ย
พี่โกงมาก
เขาไม่มีตีสองจังหวะ
สองศูนย์
สามไพ่
อีกลูกเดียวถ้าแพ้ออกเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมรับเอง
โอ๊ย
เจม
มาต่อเลย
เฟรมนะ
รับ ไม่ออกสามสองหนึ่ง
ไม่ออกไม่ออก
ลงลงลง
สุยหัวปั๊บเลยดิ
ตรงไหนเขตมั้งเนี่ย
ตรงเก้าอี้เนี่ย
อ๋อโอเค
เก้าอี้กับต้นไม้
แล้วแล้วรีบๆออกเลยเสียเวลาผิด
แล้ว
เสียเวลา
ที่เสิร์ฟ ผมไม่มั่นใจ
เอาครับเกิดการมั่นใจกันขึ้นครับสำหรับทีมบุยบุย สี่หนึ่ง
เกิดการไม่ไว้วางใจกันไป
เสิร์ฟได้ไม่ได้เสิร์ฟได้แล้ว
อะไร
เท่าไหร่แล้ว
ไปไปยังนะ
เอาครับตอนนี้เกิดการโต้เถียงกันครับ
ไอ้ทีมนี้ที่ได้ไม่ได้อะไรไอ้ทีมนี้พลาดเอง
น้องแพรจะไปยืนข้างเน็ตทำไม
นั่งเลยนี่นั่งเลย
โอ้ตายตายตาย
นี่ นั่งอยากเก็บกันดีกว่าปะ
เอาครับ
ออกออกแล้ว เฮ้ย
ยายแหลมยายแหลม บักเฟรมบักเฟรมโอ้บักเฟรมพลาดไปแล้วออกเกม
ปาแพรวา คืนไม้ค่ะ ไป
มาเรามาทวงแชมป์ฝั่งนี้มันเป็นของเรา
แชมป์สองสมัยแชมป์สองสมัย
ดีขึ้นมาอ่ะ
อ่ะ
จับมือก่อน
เจ้าขึ้นเล่น
จับมือครับจับมือจับมือ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
นักกีฬาสองฝ่ายจับมือครับ
เจมส์จะหาว่าไม่เตือนจับอะไรฝั่งนั้นล่ะจับตรงนี้
รอบที่แล้วพี่ก็ทำผมออกว่า
ไปเสียเวลามากละ
เสียเวลาจริง
ทำไมต้องกรี๊ด
แล้วเขตข้างหลังนี่ออกตรงไหนดีอ่ะ
ไม่ต้องมีออกข้างหลังอ่ะ
หลังเส้นนี่ไงหลังเส้นหลังเส้น
อ๋อนั้นข้างหลังข้างหลังไม่ต้องมีออกดีกว่าจะได้ตียาวๆสวยครับตรงนี้เสิร์ฟไปแพ้วะแพ้วะแพ้วะ
เออเออเออ พี่ต้นพี่ต้น
ถ้าตีไปได้ปุ๊บแพ้วะตีอ้าวจอยจอยจอยตบไป
พี่ตอย
จอย
เจมส์ตบมากลับคืนมาเจมส์เจมส์เจมส์โหนกลับ
ห่วงยางตีมา
เฮ้ยเจอแล้วนะ
ไปครับจอยจอยจอยตีครับโอ้
จอยหัวนะ
ลงแล้วซูโด
ซูโดกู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 
ตั้งบอลไปเนี่ย
ให้ว่าฉลาดเอ็กซ์
จอยตีไป
โอ้โห double tap
หนึ่งเท่าโกโก้โกโก้
ตีผสม
เสิร์ฟเองมานี่เปล่าทำลายกรรมการ
อ้าว อ้าวอ้าว วันละ
อ่ะเข้าใจป่ะ
ให้เขาเสิร์ฟให้เขาเสิร์ฟอีกหนึ่งลูก
ใบเขียวครับใบเขียว
เสิร์ฟ
โดนเองอ่ะ
อ่าหนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่านะครับ
เวลาขับไม่มีแรงตีอ่ะ
ตีแล้ว
ไปแพ้ว่าตีไปครับลูกนี้เจ็บเจ็บสวนกลับไปครับแพ้
ตีแล้ว ตีตีตีแพ้
แต่ว่า
ว่าแพ้สวน
ว่าตีเอออ่อนมากครับ
go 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 go
โถก็แค่อ่อนให้แหละ
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่ง
เอาเจ็บคอไปแล้ว
เยี่ยมมาก
โก้ยังยังครับยังยังยังกรรมการดูผิดครับ
ยัง
ลูกนี้ครับหยอดไหมหยอดหยอด
เรียบร้อยโก
go
ดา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 
นึกว่าจะไม่ลง
ยืนมองไงอ่ะ
โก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 
นึกว่าจะไม่ลง
ตึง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 
เพลเวอร์
สองเท่าสองเท่าเดี๋ยวครับไฟในไฟนี้ไม่ครบครับเอ้ยพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
โหขี้โกงนี่หว่าโถโถ
อย่าบ่นมากครับเสื้อเหลืองตีไป ออกครับลูกนี้เสิร์ฟไปออกสาม
ไม่เกี่ยว
ให้เขาเสิร์ฟให้เขาเสิร์ฟ
สอง
เสิร์ฟใหม่พี่
เมื่อกี้ตาเขา
Tao อย่านับเดี๋ยว
เจมส์เสิร์ฟครับลูกนี้เจมส์เสิร์ฟไปแพ้ว่าตบมาลูกนี้ติดเน็ตครับ
แพ้ว่าติเรียบร้อย
เท่าไหร่ครับสามสอง
ฉันเริ่มไม่มั่นใจในชีวิตแค่นั้น
ถังแก๊สเสิร์ฟไม่ได้ครับ
โอ้ยพี่จอยโอ้ยมาแต่คนอื่น
ทั้งแก๊สเสิร์ฟ ใครพูด
เอ้ยไอ้
นี่ไง
จอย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 เสิร์ฟ
คนเสิร์ฟนี่ไอ้คนฐานแต้มนี่แหละ
โอ้ยเมื่อยแขนว่ะ
ถังเขียวด้วย
ทางเขียว
ที่ไม่โดน
เอาใหม่
ชัดเจนไม่เกี่ยว
เสิร์ฟมาเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่ข้ามเลย
อะไรอ่ะ